เฮ้กายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม เอ็กซ์ ก็กลับมากับคำเรียกร้องนะผมกับการสอนโหลด Pokemon Hyper Emerald บน พี ซี นะครับสำหรับมือถือเดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับสำหรับบน พี ซี มันมีโปรแกรมที่จำเป็นอยู่สองไฟล์นั่นก็คือไฟล์เกมกับไฟล์โปรแกรมนะครับซึ่งผมเอาลง Google ได้ไว้ให้ละ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะผมผมก็จะแปะให้ก็จะมีไฟล์ที่จำเป็นก็คือไฟล์เอาไว้เล่นนะครับเอาไว้แตกไฟล์กับไฟล์เกมนะครับซึ่งผมแปะไว้ใน Google ได้เรียบร้อยละ มาถึงก็กดโหลดนะครับพอกดโหลดเสร็จมาแล้วให้เราแตกไฟล์ของ โปรแกรมเล่นก่อนนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีแค่อันเนี้ยโดดๆเลยมันก็คือ Vision Boy นะครับผมก็กดเข้าไปเสร็จให้มาที่ Input ก่อนนะครับตั้งค่าอันนี้ก็ตั้งค่าเป็นคีย์บอร์ดเลยนะครับใครชอบปุ่มไหนก็ตามนั้นเลยครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มยืนยันนะครับผมส่วนนี้อ่า B นี่เป็นปุ่มยกเลิกนะครับส่วนอ่า L กับ L กับ R นี่ปุ่มไหนก็ได้นะครับเพราะว่าในเกมโปเกมอนมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อ่ะแล้วมันจะมีอีกหนึ่งอันที่สำคัญนะครับก็คือตรงด้านข้างเนี่ยนะครับมันจะเป็นปุ่มเร่ง speed เกมนะครับก็ มันเอาไว้เพิ่ม speed โดยเฉพาะโปเกมอนที่ต้องใช้มากๆครับเพราะว่าเกมโปเกมอนมันเป็นเกมที่ช้านะครับก็ชอบปุ่มไหนก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็กด Open นะครับ ให้ไปหาไฟล์เกมที่เราเก็บไว้นะครับผมซึ่งคุณดาวน์โหลดไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ อ่ะแค่ตรงนี้ครับเนี่ยก็จะเล่นได้ โอเคสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเวอร์ชันมือถือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คนที่เขาสอนโหลดมือถือให้แล้วกันนะครับมันมีคนสอนโหลดผ่านมือถือไว้อยู่เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็ถามอะไรได้ในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับ part ต่อ part นะครับผมก็จะบอกว่าอะไรเป็นอะไรยังไงนะผมอ่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาสั้นๆครับหนึ่งนาทีน่าจะเล่นได้ใครไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่